สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ่าจรูญครับแฟนๆช่องสวนสิบแสน สำหรับคลิปนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง ปลูกต้นไม้แล้วมันหงำข้าวบ่ว่าซั่นว่ามีคนถามครับ ปลูกต้นไม้แล้ว มันสิเฮ็ดให้ข้าวบ่งามว่าซั่น มันแม่นความจริงบ่ว่าซั่น เอาคลิปนี้ผมสิขออนุญาตขยายความจักหน่อยครับ พี่น้องครับเท่าที่ประสบการณ์ของผมนะครับตั้งแต่ปลูกต้นไม้มา เป็นต้นใหญ่อยู่บนคันนาทองคำนี่ครับ บ่ได้มีผลกระทบต่อการเฮ็ดนาจักเม็ดเลยครับ มีผลอยู่แค่ว่า ใบมันจะโลนลงไปยามมีต้นกล้าต้นข้าวแต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าเฮ็ดให้เสียหาย มีแต่ข้าวมันงามพี่น้องใบไม้มันโลนลงไร่นาเรายามแล้ง มันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยเป็นผงไปเนาะ บ่ได้มีกระทบ ข้าวมีแต่งามครับพี่น้องข้าวมีแต่งาม คำเว้าของคนที่ว่า ปลูกต้นไม้แล้วมันสิหงำข้าวเฮ็ดให้ข้าวบ่งามนั่น เป็นความคิดที่ผิดเด้อครับพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเฮ็ด ปลูกต้นไม้มานี่ บ่ทันได้มีผลกระทบอิหยังเลย มีแต่ว่ามันนั่น ง่าไม้มันไปละไปต่ำเวลาไปเกี่ยวข้าวน่ะมันเกี่ยวยากซื่อๆ นะครับ ผมสังเกตเห็นอยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ต้นยางนามีแต่ต้นใหญ่ๆอยู่นำไร่นา สองคนโอบสามคนโอบ แต่ว่าข้าวเขาเจ้าน่ะเป็นจั่งใดข้าวเจ้ามะลิข้าวเหนียวกอขอ งามเป็นตาหน่าย ผมถึงกล้าบอกครับพี่น้องว่า บ่มีผลกระทบเด้อครับเด้อ บ่ได้มีผลกระทบเลยมีแต่ข้าวมันงาม ข้าวงามครับ เพราะนั้น พี่น้องคันปลูกป่านำคันนาทองคำคันนาคันแท่นาไปแล้ว บ่ต้องไปคิดยากบ่ต้องไปคิดว่า มันสิเป็นการเฮ็ดให้ข้าวมันบ่ได้ผล มันสิบ่ได้ผลผลิตนะครับเป็นความคิดที่ผิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งได้ฮอดเห็ดครับพี่น้องปลูกแล้วได้ฮอดเห็ดอยู่เทิงคันนา ให้ว่ามีแต่ได้ครับได้ ได้ร่มเฮาร่มเงาเราไปนั่งเฮ็ด การเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดเวียกไปใส่ปุ๋ยข้าวไป อันนั้นอันนี้กิจกรรมอยู่ทุ่งนาเรา มีร่มติดแอร์ให้เจ้าของพร้อมโอ้สิเอาจั่งใดอีกครับพี่น้อง ผลพลอยได้ข้างล่างก็มีเห็ดเกิด นกอาศัยได้นะครับฝนก็ตกดี นี่แหละครับความชุ่มชื้นในสวนเรามันก็มีมากมายจั่งซี้แหละครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเหี้ยนๆค่อมๆของจ่าจรูญแหน่เด้อครับ ที่ออกมาเว้าว่า ปลูกต้นไม้แล้วมันสิหงำข้าวบ่มันสิเฮ็ดให้ข้าวบ่งามบ่ เป็นความคิดที่ผิดเด้อครับเด้อ มีแต่งามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวนสิบแสนแหน่เด้อครับสวัสดีครับ